มานะครับทำการฝึกซ้อมกับทางด้านของนักชกชาวเวียดนามครับเตรียมฟิตสู้ศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศไต้หวันครับ
นะมาดูสดครับนะ
นายสุรวุฒิเชิดชัยครับนายกเทศมนตรีนครราชสีมา
เอาส่งอันนี้ให้ผู้จัดการอยากได้
พร้อมด้วยคณะนะครับได้เดินทางไปร่วม
เดี๋ยวให้มาดูตอน
เช้า
ชมการฝึกซ้อมมวยสากลของนักกีฬาตัวแทนทีมชาติครับซึ่งได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติเวียดนามที่โรงยิมเนเซียม
เย็นนะ เนี่ยเป็นไอ้นั่นด้วย
ภายในโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมานะครับเพื่อเตรียมเข้าแข่งขันมวยสากล
ไอ้เนี่ย ลูทีสะเกตด้วยครับเดือดลงนวมอยู่นะ
ยุวชนเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศไต้หวันระหว่างวันที่
สีเนาะบอกอยู่อาจารย์ มันก็
14 ถึง 24 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับโดยทางด้านของนายประสิทธิ์เทศสูงเนินครับผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาเปิดเผยว่า
นู่นนะขัง เอาลองมานบเต็มจอเลยครับนะครับนะ
ทางโรงเรียนกีฬาได้ถูกยกเป็นศูนย์ฝึกกีฬามวยสากลเนื่องจากมีนักกีฬามวยสากลตัวแทนของโรงเรียนได้เป็นตัวแทนทีมชาติไปเข้าร่วมแข่งขันมวยสากลยุวชนและก็เยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศไต้หวันทั้งสิ้น 6 คนด้วยกันนะครับก็ประกอบไปด้วยสิริวัลพึ่งปัญญาครับเรวดีโพนอกพรณภาแดงมาครับธิดารัตน์เมืองวง นัชชาศิลปกิจนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือแรมโบ้หรือว่าจิรัชยาภูลสังครับนักชกหญิงดาวรุ่งรุ่น 48 กิโลกรัมครับถือเป็นตัวเต็งที่ทางโรงเรียนกีฬาได้ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะสามารถคว้าแชมป์มาให้ได้
ถ้าถามว่าชอบไอ้คนหน้าตาดีๆสวยๆเหมือนกัน
และยังเป็นโอกาสที่ดีของทางโรงเรียนกีฬาครับที่จะได้เปิดศูนย์ฝึกและก็เก็บตัวนักกีฬาพร้อมทั้งยังได้นักชกจากประเทศเวียดนามนะครับมาร่วมฝึกซ้อมและก็แลกเปลี่ยนฝีมือกันครับเพราะจะทำให้นักกีฬาได้ชกกับทีมชาติจริงๆพร้อมกันนี้ยังได้ทาบทามทางด้านของนายสุรวุฒิเชิดชัยครับเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยในศึกครั้งนี้นะครับซึ่งเทศบาล
มันเป็นจุดขาย
นครราชสีมาก็มีความยินดีครับ
ขาด1 2 3นะฮะอยากให้เติมอะไรนะฮะ
มีคนโทรไปบอกแกป่ะบอกนายกอ่ะ
พอเป็นผู้จัดการทีมขาดอะไรก็คงต้องเติมนะฮะ
น่าจะนี่นะ
ผมเชื่อว่าลักษณะนั้นครับและส่วนต่อมาเลยก็คือโรงเรียนกีฬานะก็คือสถานที่ฝึกแห่งนี้ก็เป็นของทางเทศบาลนะครับ
พอถามมันโทรบอก
แล้วก็ เราถือว่าการลงทุนในการฝึกนะครับ แล้วก็การใช้สถานที่รวมถึงการที่จะอำนวยความสะดวกนะครับ ก็ก่อประโยชน์ครับสูงสุดนะครับในช่วงนี้นะครับมีการฝึกซ้อมก็สามารถใช้โรงเรียนกีฬาและเด็กฝึกซ้อมได้เต็มที่ที่พักก็โรงเรียนกีฬาก็เชื่อว่าต้นทุนเหล่านี้ก็ทำให้ใช้จ่ายในการดำเนินการเกี่ยวกับการที่จะให้เด็กเรา
บอกว่า คนหน้าตาพูดไม่เก่งพูดเก่ง
มีความรู้มีความสามารถและสร้างชื่อเสียงให้คน
เป็นคนง่าย
พี่น้องชาวโคราชและ
ๆตายตายตาย
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกสัก